สวัสดีค่ะ ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สรุปความคืบหน้า คดีน้องชมพู่ เชื่อน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ มีคนทำให้เสียชีวิต แต่ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอว่าใครเป็นคนร้าย ล่าสุดวันนี้นะคะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยข้อสรุปความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ว่า เชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง อาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีใดๆ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม จนเสียชีวิต ตามข้อหาที่ได้ตั้งไว้ แต่ผู้ที่กระทำความผิดขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอจะออกหมายจับและดำเนินคดีกับใครได้ ทั้งนี้ในการสืบสวนและสอบสวนยังไม่ยุติ หากถามว่าจะยุติเมื่อใด ในคดีนี้มีอายุความ 20 ปี ซึ่งตามระเบียบตำรวจไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้ภายใน 1 ปี จะต้องส่งต่อให้อัยการ แต่ถ้ามีพยานหลักฐานจะดำเนินคดีกับใคร จะได้มีอายุความ 20 ปี ขอยืนยันว่าดำเนินการไปตามหลักกฎหมาย มาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมทางสากล ขอให้มั่นใจ ถึงแม้ว่าจะตอบคำถามประชาชน ไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย แต่อย่างน้อยก็ยังไม่ละความพยายาม ในส่วนของคำถามลุงพล ลุงของน้องชมพู่ ยังเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยหรือไม่ ท่านผบ.ตร.ก็ได้ตอบว่า ขณะนี้เรายังไม่มีพยานหลักฐานพอจะตั้งข้อหาใคร ยังไม่มีพยานหลักฐานที่เพียงพอที่จะจับผู้กระทำความผิดได้ ใครมอบตำแหน่งให้ลุงพลต้องไปถามคนนั้น หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ